อาภัพรักความรักไม่ดีต้องดูคลิปนี้ครับฮงวังพระสวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้านวังพระเครื่องเรานะครับก็มีแนะนำนะฮะ5สถานที่ที่คนผิดหวังเรื่องความรักเนี่ยนะฮะควรจะต้องไปอันดับที่1นะครับพระตรีมูรติหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วหรือว่าบางคนเนี่ยเคยไปขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับแต่ที่ผมหยิบยกมาให้นะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็อยากจะแนะนำให้กับคนที่ยังไม่รู้และยังไม่ทราบนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราผิดหวังเรื่องความรักบ่อยๆเนี่ยเราควรจะต้องไปขอพรกับเทพองค์ไหนเทพองค์ใดนะครับก็ขอแนะนำอันดับหนึ่งเป็นพระตรีมูรตินะครับกรุงเทพมหานครเรานี่แหละครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับลองไปบูชาลองไปมูกันได้เลยครับอันดับที่2นะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับศาลย่านาคพระโขนงนะครับหลายๆท่านนะคงจะทราบกันดีนะครับว่าศาลย่านาคพระโขนงเนี่ยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามีหลายๆคนนะครับไปขอเรื่องความรักเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จกันเยอะนะครับเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นข่าวนะครับว่าผู้ชายนะครับที่มีครอบครัวมีลูกมีภรรยาแล้วนะครับจะต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับจับใบดำใบแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ได้ไปขอพรกับย่านาคนะครับว่าประมาณว่าผมเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะครับก็อยากจะอยู่ดูแลครอบครัวไปนะครับก็ขอให้จับได้ใบดำนะครับก็มีหลายๆคนสมหวังนะครับและผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนผิดหวังนะครับแต่ผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมาหลายๆคนนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับเวลาไปกราบขอพรนะครับหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวนะครับก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักกันเยอะนะครับมากันจนถึงอันดับที่3นะครับอันดับที่3เนี่ยขอแนะนำเป็นพระแม่อุมานะครับวัดแขกนะครับที่สาทรนะครับก็หลายๆคนนะครับไปมูนะฮะไม่ได้ขอแต่เรื่องความรักได้อย่างเดียวนะถ้าท่านไปที่นี่แล้วนะครับท่านจะได้ในเรื่องของความรักด้วยแล้วก็เรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินด้วยนะครับก็ถ้ามีโอกาสลองไปแวะกราบไหว้ดูกันได้ครับอันดับที่4นะครับก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่พาหุรัตน์จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าในโซนพาหุรัตน์เนี่ยนะครับเป็นโซนที่เป็นย่านเก่าแก่ของคนจีนนะครับหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองนะครับมีคำบอกเล่าต่อๆกันมานะครับว่าในอดีตเลยตั้งแต่ในอดีตเลยนะครับก็มีคนไปขอไปมูนะครับหรือว่าบูชาแล้วก็สมหวังนะครับในเรื่องของความรักนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่สายมูอยากจะสำเร็จเรื่องความรักเนี่ยควรต้องไปครับอันดับที่5ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นก็คือวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีหลวงพ่อทันใจก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็มีหลวงพ่อทันใจก็ไม่ว่าท่านใดจะไปขอในเรื่องของการงานการเงินนะครับหรือเรื่องของความรักนะครับก็จะสำเร็จได้สมดังชื่อหลวงพ่อนะครับนั่นก็คือได้ทันใจเลยนะครับก็ถ้ามีโอกาสลองไปไหว้กันดูครับครับก็นี่ก็เป็น5อันดับนะครับที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็น5อันดับที่ทางร้านวังพระเครื่องเรานะครับได้จัดมาให้นะครับสำหรับสายมูนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับก็ลองไปบูชาลองไปมูตามสถานที่ต่างๆที่ตนเองสะดวกได้เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ผมแนะนำออกมาแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมพูดไปแล้วนะครับก็เชื่อไปเลย 100% นะครับอยากจะบูชาหรือว่าการไปไหว้ทำให้ท่านเนี่ยนะครับไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ท่านไปได้เลยนะครับแต่ถ้าการไปแล้วท่านอยู่กรุงเทพท่านไม่มีเงินเดินทางไปถึงเชียงใหม่นะครับท่านเดือดร้อนท่านอย่าไปนะครับเอาเป็นว่าเอาที่สบายใจแล้วค่อยไปนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงถ้าท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องวังพระเครื่องเนี่ยนะครับก็ต้องรีบกดติดตามด้วยแล้วนะครับเพราะว่าเราผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะแล้วก็ถ้าท่านใดที่รับชมอยู่อยากจะมีคอนเทนต์หรือว่ามีวัดหรือสถานที่มูที่สายมูในเรื่องของความรักเนี่ยคนต้องไปก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพบเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ